โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอพระแสงมีพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมอาณาเขต เจ็ด ตำบล เจ็ดสิบสี่ หมู่บ้าน คณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ ได้พิจารณาคัดเลือกบ้านบางใหญ่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสาคู เป็นหมู่บ้านเป้าหมายที่มีศักยภาพ และมีความพร้อมในการขับเคลื่อนเป็นหมู่บ้านที่มีการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของจังหวัดสุราษฎร์ธานี บ้านบางใหญ่ มีพื้นที่ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางกิโลเมตร เป็นพื้นที่ด้านการเกษตร หกพันแปดร้อยห้าสิบสอง ไร่ มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน ประชากรทั้งสิ้น แปดร้อยสิบเอ็ด คน เป็นครัวเรือนที่ประกอบอาชีพภาคการเกษตร จำนวน สี่ร้อยเก้า ครัวเรือน สินค้าเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้าน เช่น ปาล์มน้ำมัน และยางพารา โดยสินค้าเกษตรที่สำคัญ มีศักยภาพ และเกษตรกรต้องการพัฒนาเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของหมู่บ้าน คือข้าวไร่ ซึ่งปัจจุบันมีการปลูกจำนวน เจ็ดสิบ ไร่ และเกษตรกรมีการรวมกลุ่ม เป็นกลุ่มเกษตรมูลค่าสูงบ้านบางใหญ่มีสมาชิก สิบเจ็ด ราย เหตุผลที่เลือกบ้านบางใหญ่เป็นหมู่บ้านเป้าหมาย เนื่องจากเกษตรกรบ้านบางใหญ่มีการรวมกลุ่มที่เหนียวแน่น มีผู้นำชุมชน หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานท้องถิ่น ให้การสนับสนุนด้านความรู้ และได้คัดเลือกข้าวไร่เป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เนื่องจากเกษตรกรบ้านบางใหญ่เป็นเกษตรกรที่ปลูกปาล์มน้ำมัน ไม้ผล และยางพาราเป็นหลัก เมื่อมีอายุที่ต้องโค่นเพื่อทำการเพาะปลูกใหม่ ต้องใช้เวลา สามถึงห้า ปีระหว่างนั้น ทำให้เกษตรกรขาดรายได้ไปจุนเจือครอบครัว จึงได้คิดริเริ่มด้วยการปลูกผักสวนครัว พืชล้มลุกและข้าวไร่ ในระหว่างที่รอพืชหลักสามารถให้ผลผลิตได้ เป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์และสร้างรายได้เสริมให้แก่เกษตรกร ทำให้คนในชุมชนได้กินข้าวพื้นถิ่นของอำเภอพระแสง ซึ่งเป็นข้าวที่ไร้สารเคมี มีรสชาติและกลิ่นเฉพาะตัว ซึ่งได้รับความนิยมจากผู้ที่รักสุขภาพ จุดแข็ง มีโรงสีข้าวชุมชนจำนวนสองแห่ง มีโรงสีข้าวในครัวเรือน มีพันธุ์ข้าวของชุมชน เช่นข้าวหอมบอน ข้าวดอกพยอม ข้าวดอกคา ข้าวหอมนิล และมีการผลิตในในรูปแบบเกษตรพอเพียง จุดอ่อน แหล่งน้ำไม่เพียงพอ สภาพดินไม่เหมาะสมแก่การเพาะปลูก แรงงานไม่เพียงพอในการเก็บเกี่ยวผลผลิต ไม่มีบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน ขาดอุปกรณ์ในการแพ็คบรรจุ การเพาะปลูกส่วนใหญ่เป็นเชิงเดี่ยว และขาดแคลนพื้นที่ปลูกข้าว เกษตรกรบางส่วนไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดของกลุ่มได้ และเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีทางการเกษตร ในการขับเคลื่อนโครงการ ได้มีการคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจำนวน สาม ราย คือนางกมลรัตน์ ร้อยใหม่ นายธนันดร กาญจนวงศ์และนายประสานศรีสวัสดิ์ เพื่อเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรระดับหมู่บ้าน จากการจัดเวทีทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรของหมู่บ้าน พบปัญหาความต้องการด้านการเกษตรของหมู่บ้าน ที่ต้องได้รับการแก้ไขพัฒนาคือ หนึ่ง แหล่งน้ำไม่เพียงพอต่อการปลูกข้าวตลอดทั้งปี แนวทางการแก้ไข ปลูกข้าวในวงยางรถยนต์ไว้บริโภค สอง สภาพดินไม่เหมาะสมในการเพาะปลูก การใช้ดินอย่างต่อเนื่อง และขาดการบำรุง แนวทางการแก้ไข สถานีพัฒนาที่ดินให้ความรู้ในการปรับปรุงบำรุงดิน สาม ไม่มีบรรจุภัณฑ์ ขาดความรู้และงบประมาณ แนวทางการแก้ไข จัดให้มีการรวมกลุ่มของสมาชิกในการปลูกข้าว สี่ การปลูกพืชเชิงเดี่ยว แนวทางการแก้ไข ให้มีการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ห้า เกษตรกรขาดแคลนความรู้เรื่องเทคโนโลยีทางการเกษตร แนวทางการแก้ไข จัดหาโรงสีข้าวขนาดกลาง แปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าว จัดอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกร และ หก ไม่มีร้านค้าชุมชน แนวทางการแก้ไข สร้างร้านชุมชนขายผลิตผลทางการเกษตร เพิ่มตลาดเกษตรกร แผนงานโครงการด้านการเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้าน หนึ่ง โครงการพัฒนารูปแบบบรรจุภัณฑ์ข้าวสารนำไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ สอง โครงการพัฒนารูปแบบบรรจุภัณฑ์เครื่องแกงนำไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ และ สาม โครงการแปรรูปสินค้าเกษตรและประมง จากการเข้าร่วมโครงการและผลักดัน ข้าวไร่ให้เป็นสินค้ามูลค่าสูงของหมู่บ้าน เพื่อพัฒนารูปแบบบรรจุภัณฑ์เพิ่มมูลค่าผลผลิตข้าวสารสู่ตลาดผู้บริโภค เนื่องจากการปลูกข้าวในพื้นที่ เน้นการขายในหมู่บ้านและพื้นที่ใกล้เคียง ยังขาดบรรจุภัณฑ์และองค์ความรู้ในการแปรรูป และจัดเก็บผลิตภัณฑ์ข้าวให้สวยงาม สามารถเก็บได้นาน และง่ายในการจัดส่ง เพื่อขยายตลาดไปสู่พื้นที่อื่น ๆ หรือตลาดออนไลน์ได้